พี่น้องครับ รถแต่ละคันเข้ามา ผมบ่ปล่อยผ่านนะครับ ผมบ่ปล่อยถิ่มบ่ปล่อยผ่าน แม้แต่พวกเครื่องเสียงนะครับ ใส่บ่ได้ คันนี้นะครับ ใส่จอให้ฟรี จอ Android นะครับ ระบบสัมผัส เบิ่ง YouTube เบิ่งผมรีวิวก็ได้ ลงเบิ่งผมเนี่ยก็ได้ยามขับรถ แต่ว่าให้คนนั่งหลังเด้ครับ แต่คนขับอย่าเบิ่ง มันสิชน มันสิอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เราทำมาให้นี่ครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ เพิ่นมาติดตั้งให้อยู่บ้านเลย อยู่ร้านผมเลยนะครับ เอามาติดตั้งให้ว่าไฟตรงใด เครื่องเสียงตรงใดบ่ดัง เฮ็ดให้มันดังให้ผมแน่นะครับ เพิ่นก็มาดูแลถึงบ้าน ถึงร้านเฮาเลยนะครับ ก็มีพวกลำโพงแน่ อันใดมันใส่ได้บ่ได้ก็เปลี่ยนถิ่มนะครับ อันใดมันบ่ได้ก็บ่ต้องใส่นะครับ พี่น้อง มันมีอยู่แค่นั้น ขอให้มันดัง ให้พี่น้องขี่รถไปมันดังพอได้ยินนะครับ เอาซ้ำท่านินนี่ก็ได้เนาะ <laughs> ก็ดีกว่าอยู่พี่น้อง บ่แม่นซ้ำท่านินดอก เนี่ย คืออย่างคันเนี่ยแหละ ผมติดให้อยู่เนี่ย ยังบ่แล้วนะครับพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังไล่ระบบ ไล่สาย ไล่ทุกอย่างนะครับ นี่เพิ่นกำลังตัดต่อนะครับ ตอนนี้ อันปีนี้ใส่ได้บ่นี่เหรอ ปีบ่ได้ใส่ได้พี่น้อง ใส่อัดหูไว้ซื่อๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมพาให้มันดังนะครับ นี่คันนี้ก็คันต่อไปครับพี่น้อง รื้อไปแล้วนะครับ คันนี้ก็รื้อลงไป กว่าผมจะเฮ็ดขายออกมาแต่ละคัน ผมก็อยากให้ได้คุณภาพนะครับ เรื่องราคาพี่น้องนะ เรื่องราคาพี่น้องก็คอยพิจารณาเบิ่งว่าผมขายแพง ขายแพงขายถูก แล้วผมเฮ็ดให้ดีได้ส่ำใด ผมเฮ็ดให้นะครับ ดีกว่าพี่น้องเอาไปซ่อม ผมจะซ่อมก่อนขาย มีอะหยังผมบอกเบิดนะครับ คือคันนี้เดี๋ยวใกล้สิแล้วแล้ว ก็สิล้าง เฮ็ดติดอันนี้เรียบร้อย ผมก็จะเอาไปติดฟิล์มนะครับ กว่าสิแล้วแต่ละคันมันบ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้อง ให้ผมเถอะกำไรนี่ผมบ่ซื้อขอนำหลายๆนะครับ ขอให้ผมมีกำไรผมจังสิได้เฮ็ดต่อไปได้ เฮ็ดบัดใดก็ขาดทุนนี่ผมก็เฮ็ดต่ออีกบ่ได้ พี่น้องก็จะบ่ได้รถที่ดีๆไปนะครับ อาจสิถึกต้มถึกตั๋วนะครับ จังใดก็ฝากติดตามนะครับ ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ